สวัสดีครับเพื่อนเพื่อทุกคนนะครับวันนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึงคำศัพบแสดงพาร์ทที่2แล้วนะครับผมหลังจากที่หายหายไปนานนะครับก็ผมไปเรียนมานะครับเรียนหนักมากนะครับแล้วผมก็ไปจัดฟันมาด้วยครับก็มันทรมานมากเลยครับผมจัดไป4วันตอนนั้นเล็กกรูไป3าอันนะครับก็ยังเปลี่ยนไม่ได้เพราะหมอมาเดือนละครั้งนะครับผมเพื่อนเทุกคนก็เบื่อใช่ไหมครับเวลาฟังเพลงฮิปฮอ หรือว่าดูหนังนะครับแล้วเราแปลไม่ออกมันแปลยากมากบางคําคือแบบทาไม Google ทาร์สลิปแปลไม่ได้นะครับก็คือคํานั้นมันเป็นแสลงนะครับก็จะเป็นคําสัพที่แบบเขาคิดค้นขึ้นมาเองแล้วแบบมันก็จะแบบผิดเพี้ยนไปจากคํัสท์ดั้งเดิมนะครับผมก็วันนี้นี่ผมจะมาพูดให้ฟังนะครับคําแรกนะครับคําว่าแคปนะครับแปลว่าขี้โม้นะฮะสมมุติว่าแบบเพื่อนโมอะไรสักอย่างแล้วเราแบบด a ้กแคปนะครับก็คือแบบโมว่ะอะไรแบบนี้นะฮะคำที่2นะครับฟินเนสนะครับ คำนี้เนี่ยมันแปลว่าเหลี่ยมนะครับเหลี่ยมจัดอะไรแบบนี้นะครับ you finesse me คำที่3นะครับ shawty นะครับ shawty เนี่ยเอาไว้ใช้เรียกผู้หญิงที่เราสนิทมากๆหรือว่าแฟนเรานะครับก็คือแบบ hey shawty อะไรแบบนี้นะฮะ shawty little baddie คำว่า dog กับ g นะครับคำว่า dog กับ g เนี่ยมันใช้เรียก เพื่อนกลุ่มเราหรือว่าเพื่อนที่เราสนิท w h a t s u p Dog w h a t s u p G อะไรแบบนี้นะฮะ That's my dog อะไรแบบนี้นะครับผมคำว่า down นะครับแปลว่าตกลงนะครับแนะบบสมมติเพื่อนชวนไป McDonald อะไรแบบนี้นะครับ I'm down ก็คือกูไปด้วยครับคำว่า beef นะครับคำนี้เนี่ยไม่ได้แปลว่าเนื้อวัวนะครับแต่ว่าแปลว่าการมีเรื่องกันการทะเลาะก,กันนะครับสมมุติว่ามีคนเดินมา You want beef อย่างมีเรื่องกูเป่าอะไรแบบนี้ฮะคำว่า snitch นะครับคำนี้เนี่ยเขาชอบใช้ด่าซิกนายนะครับเพราะว่าคําว่า snitch เนี่ยแปลว่าการที่หักหลังคนอื่นหรือว่าคนที่หักหลังคนอื่นนะครับเรากําลังนินทาคนคนหนึ่งอยู่นินทาให้เพื่อเราฟังแล้วเพื่อนเราอะเอาไปบอกคนที่เรานินทาเพื่อนเราคนนั้นอะคือ s n i t c h นะครับ s n i t c h Boy นะครับคำว่า h o ดนะครับคำนี้เนี่ยมันแปลว่าอาณาเขตบริเวณหรือหมู่บ้านที่มีคนผิวสีอาศัยอยู่นะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันก็จะเป็นแรงเสื่อมโทมนะครับก็จะมีการค้าขายยาเสพติดแล้วก็มีการยิงกันมีการตีกันตลอดเวลาอะไรแบบนี้นะครับคำนี้เนี่ยถูกใช้ในในแบบเพลงแร็ปเยอะมากนะครับถ้าใครอยากรู้ความหมายของคำว่าฮูดแบบลึกๆแล้วจริงๆเลยเนี่ยต้องไปฟังเพลงของแบบเคนดริกลามานะครับเคนดริกลามานี่มาจากฮูดตัวจริงเลยครับแล้วก็ Ice Cube Snoop Dogg อะไรแบบนี้นะครับหรือว่าดูหนัง Straight Out t a c ม m p ตันนะครับ หนังเรื่องนี้อธิบายเรื่องโฮูดได้ดีมากเลยครับก็เป็นความขัดแย้งระหว่างคนผิวสีนะครับผมคำว่า broke นะครับคำนี้แปลว่าถังแตกหรือว่าไม่มีเงินนะครับผม I'm broke ไม่มีเงินละคำว่า salty นะครับคำนี้เนี่ยแปลว่าแบบเลื่อมนะครับเลื่อมตีนอะไรแบบนี้นะฮะคำว่า curse นะครับคำนี้เนี่ยมันมี2แบบนะครับแบบแรกเนี่ยมันมาจากคำว่า because นะครับคำนี้เนี่ยผมใช้ใน IG Story บ่อยมากแบบ because ผมมุทย่อเป็น curse นะครับ หรือว่าแบบที่2นะครับแบบที่2เนี่ยก็จะแปลว่า cousin นะครับแบบ that's my cousin อะไรแบบนี้นะครับ cousin เนี่ยแปลว่าลูกพี่ลูกน้องนะคำว่า simp นะครับแปลว่าคนที่แบบ try hard เพื่อผู้หญิงอะฮะคือแบบยอมถวายตัวเพื่อจะจีผู้หญิงนะครับผมโงาดิคำว่า pipe นะครับคำนี้เนี่ยแปลได้ความหมายเดียวกับคำว่า fuck นะครับถ้าไปฟังเพลงดีๆจะมีเพลงเพลงงอะ I'm trying to pipe นะครับโคตรทุเลศเลยครับคำว่า crib นะครับคำนี้เนี่ยแปลว่าบ้านนะครับ That's my crib That's my home อะไรแบบนี้นะครับผมคำว่า for real นะครับ for real มันใช้ได้สองแบบก็คือเป็นคำถามกับเป็นคำตอบได้นะครับ For real for real มันแปลว่าแบบจริงหรอจริงดีเอาจริงอะไรแบบนี้ครับผมคำว่า 4L นะครับ 4L คำนี้เนี่ยแปลว่า for life ก็คือตลอดชีวิตตลอดไป สุดชีวิตอะไรแบบนี้นะครับผมก็หมดแล้วนะค,ะครับคำแสดงในคลิปนี้นะฮะถ้าใครอยากให้ทำต่อหรือทำคลิปอะไรหรือว่ามี Q a เนี่ยคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้านล่างเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปตอบนะครับถ้าผมว่างฮะ,ะก็ฝากไปติดตาม IG ผมด้วยนะครับนี่นะครับผมแล้วก็ Snapchat ก็แอดไปได้เลยนะครับผม